일단 뭐 1차전 승리로 기쁘기는 하지만 2차전 승리는 태국 오는 순간 잊어버렸습니다. 2차전은 또 다른
ที่2นะคะโค้ชก็บอกว่าโค้ชมี เรียกว่ายินดีนะคะที่ได้ชนะมาในแมตช์แรกแต่ก็จะพยายามโฟกัสในแมตช์วันพรุ่งนี้นะคะเชื่อว่าจะเป็นแมตช์ที่ยากเพราะว่าเป็นแมตช์ที่เล่นนอกบ้านเล่นในประเทศไทยนะคะและประเทศไทยถึงแม้ว่าจะแพ้ในแมตช์แรกมาแต่ก็เชื่อว่านักกีฬาจะเล่นอย่างดุดันมากยิ่งขึ้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมีความกระหายในชัยชนะนะคะแต่ว่าก็จะให้นักกีฬาทีมชาติเวียดนามเล่นไปตามแผนที่ฝึกซ้อมมาและเตรียมตัวมาค่ะและก็เป้าหมายอย่างเดียวของทีมชาติเวียดนามคือเป็นแชมป์ในรายการนี้ค่ะ
So next question.
Với lại chúng tôi cũng như là với dân tộc Tổ quốc, nên là chúng tôi luôn sẵn sàng và ngày mai sẽ chúng tôi xem như là một trận chiến cuối cùng ở trong giải đấu ngày hôm nay. Chúng tôi ra sân với lại một tư thế là
ขณะนี้บรรยากาศในทีมเป็นอย่างไรบ้างและการเตรียมตัวสำหรับเกมในนัดสำคัญในเลกที่2เป็นอย่างไรนะคะนักกีฬาก็บอกว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายแน่นอนค่ะแต่ว่าทางทีมชาติเวียดนามก็มีความพร้อมนะคะแล้วก็ไม่ใช่เป็นเพียงเกมสำคัญสำหรับนักกีฬาเวียดนามเท่านั้นแต่ยังเป็นเกมสำคัญสำหรับคนเวียดนามเช่นกันค่ะพรุ่งนี้เป็นแมตช์ final แล้วก็จะพยายามเล่นอย่างเต็มที่ให้
들이 또 응원해 주셨기 때문에 좋은 결과 얻었다고 생각합니다. 반대로 태국에 왔기 때문에 태국 팬들의 그런 함성 소리에 우리 선수들이 조금 위축될 수는 있지만 우리
มากกว่านะคะ แน่นอนว่าจะมีความกดดันค่ะแต่ว่าก็คิดว่าไม่ได้เป็นส่วนสำคัญมากขนาดนั้นแล้วก็ ตราบใดที่ทีมชาติเวียดนามเล่นตามแผนที่เตรียมตัวมาค่ะก็คิดว่าไม่ได้กดดันมากเช่นขนาดนั้นค่ะ
또 이번 대회를 큰 대회를 준비함에 있어서 또 한 3주간의 시간이 있었고 그 3주간의 훈련 기간 동안 선수들과 또
เฮดโค้ชนะคะก็คือ นักข่าวเกาหลีก็บอกว่ามีแฟนบอลก็พูดถึงโค้ชมากนะคะจากที่โค้ชเคยอยู่ในประเทศเกาหลีแล้วก็คุมทีมในเกาหลีนะคะแล้วก็เห็นว่าทีมชาติเวียดนามนักกีฬาก็มี energy ที่ดีมากนะคะแล้วก็คิดว่ามันสำคัญอย่างไรกับทัวร์นาเมนต์นี้นะคะโค้ชก็ตอบว่าประมาณโค้ชได้มาคุมทีมชาติเวียดนามประมาณ6เดือนแล้วนะคะช่วง 3-4 เดือนแรกก็ไม่ง่ายเลยสำหรับโค้ชที่จะทำความรู้จักกับนักกีฬาเพราะว่าไม่รู้จักทั้งสไตล์การเล่นไม่รู้จักว่าซ้อมอย่างไร นะคะแต่ว่าช่วง 3-4 เดือนที่เตรียมตัวก่อนทัวร์นาเมนต์นะคะก็ได้รู้จักนักกีฬามากขึ้นทั้งสไตล์การซ้อมแม้กระทั่งนิสัยไลฟ์สไตล์เล็กๆน้อยๆของนักกีฬานะคะก็มีความคุ้นเคยกับนักกีฬามากขึ้นแล้วก็มีการ เรียกว่าใช้ชีวิตร่วมกันมากขึ้นมีการเล่นกันแม้แต่ในห้องรักษาห้องแต่งตัวทำให้มีความคุ้นเคยสนิทกับนักกีฬาแล้วก็มีทำให้การแข่งขันออกมาได้มีผลดีแบบแมตช์ที่ผ่านมาค่ะ
Next question for the players.
ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ท้าทายมากที่สุดนะคะ นักกีฬาก็ตอบว่าสำหรับตัวเขาเองนะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าไม่มีแมตช์ไหนที่ง่ายในรอบ Knockout Stage นี้เลยนะคะ โดยสำหรับส่วนตัวเขาและเพื่อนร่วมทีมก็สู้จนนาทีสุดท้ายในทุกๆเกมค่ะแฟนบอลทั้งไทยทั้งเวียดนามก็ต่างก็พูดกันอย่างหนาหูนะคะ ว่าทั้งสองประเทศนี้ก็คือเป็นคู่แข่งกันโดยตรงเลยนะคะ คู่แข่งกันอย่างเรียกว่าดุเดือดเลยสำหรับโค้ชก็เช่นกันค่ะ ทั้งโค้ชทีมชาติเวียดนามที่เป็นคนเกาหลีและโค้ชอิชิอิของทีมชาติไทยที่เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ ก็อาจจะถือว่าเป็นคู่แข่งกันเช่นเดียวกันนะคะ แต่โค้ชก็ตอบว่าแมตช์พรุ่งนี้นะคะ ก็ไม่ใช่แมตช์ของสโมสร แล้วก็ไม่ใช่แมตช์ของทีมชาติญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีนะคะ แต่ก็แน่นอนว่าจะเป็นแมตช์ที่ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ โค้ชก็ก่อนที่จะมาไทยนะคะ ก็ได้บอกกับนักกีฬาว่าข้อแรกเราต้องชนะทีมชาติไทย และข้อที่2เราก็ต้องชนะทีมชาติไทยเช่นเดียวกัน สิ่งที่เขาได้กระตุ้นนักกีฬาให้มีความเรียกว่ามีจิตใจที่แข็งแรงสำหรับการเล่นในพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็บอกเน้นย้ำนักกีฬาอีกว่าเป้าหมายพรุ่งนี้ที่มาประเทศไทยก็คือต้องมาชนะทีมชาติไทยค่ะ